สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุดหล่อจุ๊ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพเสียงและเนื้อหาที่รุนแรงเต็มไปด้วยคำหยาบคาย เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีไม่ควรรับชม แต่ถ้าจะชมจะดูก็ควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปไป raid ตี้ OMG นะครับผม ถ้าใครยังจำได้ดีเมื่อ part ที่ 15 ผมได้ไป raid เขาแล้ว ครั้งหนึ่งที่โดนใบเหลืองนะครับ แต่รอบนี้ผมก็จะไป raid เขาอีกนะครับผมจะเข้าได้ไหม จะง่ายยากแค่ไหนไปติดตามชมนะครับ Let's go วู้ฮู้
ไปไขทางถนนอ่ะ
ไหนวะพี่
เมื่อกี้มันอยู่ตรงประ
โอ้แล้วมันโคตร
บ้านมันไขเข้าง่ายเพราะมันวิ่งออกมาชาร์จเรายาก
แล้วโบสถ์แม่งก็ยิงเราไม่ได้ด้วยโอ้ เหลือจะเชื่อ
ก็ถึงจะบอกไอ้พี่มันทำบ้านอะไรของมันวะ
ออกมาแล้ว
ไอ้มันเอาพวกมาทำไรมันเอาพวกทำ
ขุดปะ
มันเห็นปะวะมันเห็นเราปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มงคลมงคลเปียกเองมงคลมงคลเปียกมาแล้วมงคล
เราฝั่งซ้ายเหรอ
แตกโบแตกโบสอง
เอาประตูเปิดปะ
เปิด
ไปเลยไปเลยลืมลงเลย
ก่อนรีมูฟก่อน
ไปไป
กระเป๋า
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
รีมูฟออกหมดแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว
นู่นเนาะมัน ตาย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 
โอเค อีกตัวนึง
หมดหมด
ไปรีมูฟรีมูฟรีมูฟ พี่รถรีมูฟระวังระวังระเบิดระวังระเบิด
น็อต
รถระวังระเบิดถอยออกมาถอยออกมา
กูจะเข้าละ
ไขประตูโบสถ์เหรอ
ใช่
มาไขประตู
พลาดแรง
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมยิงอ่ะ
มันพลาดอะไรมันเปิดประตูให้เราเอง
บัตรฟ้า
อุ้ยได้เกาะใส่ว่ะ
มันยิงได้
ได้บัตรฟ้า
ใช่พี่ก็ไอ้ตี้นั่นมันบอกมันยิงผ่านประตูโบสถ์
หรือให้พังไหมพังประตูนี้ผมมี Barrett อยู่
พังเลย
ที่เห็นวะมันยิง
ออกแล้วได้แล้ว
ตรงไหนตรงไหนที่ยิง เฮ้ยได้เหรอป๊อป
ไม่ยิงทะลุเฉยๆเผื่อมันอยู่
ตรงไหนอะป๊อปที่ไอ้โรถที่ให้ยิง
ไอ้เหี้ยรูนี้แหละ
ถอยไปแล้วครับ
ลงต่ำอีกดิ
อ๋อรูนั้นเหรอ
ใช่ป่าวะไม่รู้วะ
ไม่เห็นประตูเลยวะ
โอ้บัตรฟ้าสองใบวะ
นี่บัวพี่ประตูมันอยู่นี้บัว
อ๋อนี่นี่
นี่มันคือประตูวะ
เออ
เฮ้ยเชอไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยมันมีประตู เล็งตรงนี้เลย
ใช่ไหม
เกิดมาบ้าน
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด มันเหมือนเพิ่งดิดตัวเข้ามา
แม็กฟูดขึ้นมาเปล่า
มีฮันโซปะ
ยิงเกนจิไปแล้วอะ
ปาตี
ผมเล็งประตูผมเล็งประตูได้แล้วคุณแม่
ประตูแล้ว
เฮ้ยใครเปิดประตูเข้าไปอะ
เรา
นั่นเอง
ปืนผมหมดนะ
เราเข้าโบสถ์
เฮ้ยไปดิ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 มันนั่งอยู่
ฟังเตียงฟังเตียงฟังเตียง
ตายตัวหนึ่ง
สวย
ตายสอง
ระ
เบิด
พี่น็อต
รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด
ได้บัตรฟ้า
เก็บไว้ก่อนเอาไปเก็บไว้ที่รถก่อน
เขามาพังเตียงมาหน่อยในโบสถ์อะ
โดนระเบิด
ได้เดี๋ยวผมเอาบัตรฟ้าไปเก็บรถก่อน ได้บัตรฟ้ามา2 ใบ
พังเตียงก่อนพังเตียงก่อนขึ้นพังเตียงก่อน มันเกิดแล้วน่ะ
เฮียง่ายดายเลยนะ
โคตร
พี่ระเบิดพื้น
พังเตียงหลังไหม เดี๋ยวมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนพี่มันอยู่ข้างบน ไอ้เหี้ย
พี่นัทขอไอ้ไม่ใช่พี่รถขอ Barrett ได้ไหมไอ้ขอ AK ได้ไหม
ไอ้เหี้ยผมจะขึ้นยังไงวะ
นี่แม็กเสริม
ทั้งขึ้นทั้งลงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะขึ้นยังไงวะ
ไอ้โด
ชุดผมไปไหนวะ เก็บไม่ได้วะ
ไม่ทันรู้เปล่า
เฮ้ย
โดนไหมนะ
หาเกาะผมกัน
ไม่ทะลุว่ะ ไม่
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนวะ
เออสวยแล้ว
เอาแม่งหมด
ยอมตาย
มีครีมไหมไอ้เหี้ยกูตัดแม่ง หาครีมไม่เลย
เอาครีมเนี่ย
โอ้แล้วกูวิ่งผ่านตรงนี้มาได้ไงวะไม่โดนสักลูกเลยไอ้เหี้ย ผมวิ่งผ่านมาได้ไงวะมันชักแม็กอยู่ข้างบน
ผมเปล่าชักแม็กเมื่อกี้
ไม่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ตรงกล่องนี้มีระเบิดปะเนี่ย
มีทางที่สองฝั่งมีระเบิด
กูวิ่งผ่านมาได้ไงไม่รู้ไอ้มันเดินได้ไม่เดินอย่างเงี้ย มีเดินได้เดินได้เดินได้มีปืนว่ามี ปืนกระบอก
ไม่ถ้ามีลูกเนตอะโยนลูกเนตทำลายได้ปะ
เออเอาเน็ตทำลาย
เฮียไม่ได้วะ
คุณน้าไม่ได้แปะเขาเหรอ
มาพี่ตกหน้าผาเดินกระเพก
ผมอ๋อเฮ้ยนี่ก็ไม่มี
เดี๋ยวเราเอาอะไรแม็กแม็กกับผมอะ
มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอ่ะบนเตียงข้างบน
โอ้โหแม่งมีล็อกบาร์เลยอ่ะ
ไปทิ้งก่อนคุณแม่
เจอระเบิดไหม
ต้องเอาล็อกนั้นไปทิ้งก่อน
ไม่เป็นไรก็ใส่ก็ยัดใส่ยัดล็อกกล่องไปไงพี่มันก็เอาออกไม่ได้แล้ว
ว่ามาไขสองกล่องนี้ได้ไหมผมอยากดูมีระเบิดไหมเฮ้ย RPG อีกได้ปะ
ไม่ของไข่
เอาพี่น็อตไม่ขึ้นไปทำข้างบนต่อ
คุณน็อต
มีระเบิด
คุณน็อตเอาไอ้นี่ใส่ดิ มันมีล็อกอยู่กล่องเนี่ยกล่องนี้มีล็อก คุณน็อตเอากล่องเอาล็อกไปใส่กล่อง
แล้วมันมาจากไหนกันนะมันใส่ชุดส้มกัน 2-3 ตัววะ
อะไรวะจะขายของเซล
เซล เคลียร์ของไม่โหลดโหลดแล้ว
ไม่ตามขึ้นมาทางนี้ตามขึ้นมา ตรงนี้มีเตียงด้วยว่ะ มามุมนี้ขึ้นตรงนี้ได้เคลียร์ให้แล้วตรงนี้
มุมไหนขวาแล้ว
ขวาขวา เอาแล้วกล่องตรงนี้มันหายไปไหนแล้ววะ ไอ้ป๊อปยกลงไปแล้วเหรอ
ไม่
เอาแล้วกล่องมันหายไปไหนวะ
อุ้ยพี่น็อตทำไมเครื่องบินมันยกล้ออย่างนั้นวะพี่
ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ข้างบนมันเคลียร์หมดแล้ว เพราะมันไม่มีของเคลียร์อะไรในของมันมีแค่เนี้ย
พี่น็อตเห็นเครื่องบินมันไหมยกล้ออยู่นะ
เห็นอยู่เห็น
ไหนกล่อง
ไม่มี
แล้วอ่ะหายไปแล้วกล่อง
นี่ผมเคลียร์ได้ป๊อปถอย
เคลียร์ไปทำไมอ่ะมันไม่มีอะไรแล้ว
OMG
ให้ช่วยอะไรไหม
ไม่ต้องช่วยอะไรเลยมันเปิดประตูบ้านให้เราเข้าบ้าน
ช่วยเฝ้าบ้านเดี๋ยว
เข้าบ้านมาได้แล้ว
3 นาที
วิ่งปุ๊บปุ๊บเข้ามาเลยอ่ะเมื่อกี้
บังเอิญมันเปิดประตูบ้านพอดี
เตียงมัน
โคตรฮา
ผมขายควายอยู่ครับเอาเงินมาซื้อทองครับ
ขับออกเลยก็ได้นะพี่โรด
ต้องตัดต้นไม้
พี่น็อตจะขับ
ให้พี่ต้องขึ้นไปเอารถ
ต้องเคลียร์ระเบิดด้วยนะถ้าระเบิดปุ๊บแม่ง
เคลียร์แล้วนี่
ไม่นะแต่ไอ้ลงเครื่องบิน
ผมเห็นแล้วลูกนึงเห็นปะดำๆอ่ะ
ไม่คือถ้ายิงเครื่องบินระเบิดนะ ต้อง
พี่น็อตมีครีม
คุณน้องมาตัด
ไหนครีมอยู่ไหนวะ
ครีมอยู่ข้างในโบสถ์อ่ะกล่องด้านล่าง แถวๆที่พี่เหยียบระเบิดไอ้เหี้ยอยู่นี่อีกลูกนึง
ต้องให้ถึงมือข้าอีกแล้ว
ปักอะไรไว้ได้บ้างเนี่ย ปักอะไรไม่ได้อีก ในเขตบ้านเขา
ไหนครีมวะจานออกเจอแล้ว
สำรวจให้ว่ามีตรงไหนมั่ง ซ้ายหนึ่ง ดำ ฝังอยู่
ไหนวะ
ก้อนเบอเริ่มเทิมเลย อย่างกับกองขี้ควาย
ทำไมผมเห็นฝรั่งมันเอาไปบอมมาแปะกำแพงได้ด้วย
ไม่รู้ดิระเบิดแปะได้แล้วก็ได้
ไม่ระเบิดไปบอมอะแปะกำแพงแล้วก็
น่าจะทำได้แล้วนะ
ตัดแล้วแต่ว่ามันไอ้นี่ว่ะมันฝังดินอยู่อ่ะมันต้อง
โอเคไม่เป็นไร
เรียบร้อย
แล้วโอ้ยพี่นัทเอ้ย
เดินไปเดินมากูโดนระเบิด
พี่
พวกของมัน
ตรงนั้นผมก็บอกอยู่นะ
มีตัดต้นไม้ด้วยตัดต้นไม้หน่อย
ไม่มีขวานอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เกิดมาโกขวานไปไว้ไหนวะ
ว่าแล้ว
แล้วแม่คุณนาตายโดนระเบิด
ก็โดนระเบิดที่ผมบอกไงว่ามันอยู่ในพุ่มอ่ะแล้ว
ไอ้ที่ผมตัดไปแล้วอ่ะ
เออใช่มันระเบิดมันวางตรงๆเลยพี่นัทก็เดินเหยียบเลย
ไอเอารถคันนี้ไปด้วยนะ
มีระเบิดอีกลูกนะพี่ระวังเห็นป่ะ
ตรงไหน
เนี่ยตรงหินเนี่ย เนี่ยไอ้ small anti personnel mine
เมื่อมันไม่ยิงทิ้งอ่ะ
ไม่ตอนแรกยิงไม่ได้พี่มันอันนั้นมันติดรถแดงอ่ะถ้ายิงรถพังเลย
ผมได้ขวานแล้ว
อันนี้ก็ยิงไม่ได้นะเพราะว่าปืนจะหายตัวพี่นัทก็จะหายไปเลย
กูอยากชอบแล้วแม่งมีอะไรให้คิดเลย อ้างธุรกิจกัน
ผมขายควายอยู่ครับเอาเงินมาซื้อทองครับ
ใช่
ผมขายทองอยู่ครับเอาเงินมาซื้อควาย
ว้า ผมเปลี่ยนใจแล้วผมเปลี่ยน ใจละ ผมขายทองซื้อควายดีกว่า
มาใส่เครื่องบินเลย
พอดีตอนนี้ผมได้คอกควายแล้วครับ
เดี๋ยวมาหาว่า toxic เด้อ
ผมได้ที่เลี้ยงควายครับตอนนี้
ระวัง
เครื่องบิน ไม่มีระเบิดแน่นะ
toxic แหละครับ
ไม่มีแล้ว
ผมแค่พูด
เราแค่พูดลอยๆใช่เราไม่ได้ด่า
แค่แบบคิดดังเฉย
ๆคิดอะไรเพลินอยู่
ในนั้นบ่อน้ำก็มี
ขายยังไงวะเนี่ย หมดแล้วใช่ไหมระเบิด
เฮ้ยตัวกูตายโคตรเท่อะไอ้เหี้ย
มันไม่ขึ้นไข่เว้ยคุณน็อต
ถือของไขมาหรือเปล่า
เออเฮียไม่ได้ถือ
กูจ้าหัวทิ้งได้วะ
เอาไว้ในรถ
วัวมาซื้อควายอยู่
ป๊อปเจอพวกเนี่ย
ยังไม่เจอครับไม่เห็นเลย
เดี๋ยวช้าสุดท้ายพอดีป่ะ ได้ละ มีที่ซ่อมเครื่องบินอยู่
อ๋อมีไหม
ก็คลิปนี้สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับพ่อบ้านเขาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับน่าจะโดน raid ไปแล้วนะ ผมก็มาย้ำเขานะครับผมเป็นคลิปที่ผม raid ง่ายที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคย raid มานะครับผมโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับว่า EP ต่อไปผมจะไปทำอะไรแล้วจะไป raid ตี้ไหนนะครับรอติดตามชม EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายวู้ฮู้